นี่แหละคือประเด็นที่จะถามเลยว่าเห็นมีคนแซวบอกพี่ฉันชายเคยไปเคยไปร่วมชุมนุม
ครับ เคยไปเดินในหนหนึ่งของจุฬาครับ
อย่างครั้งนั้นเนี่ยไปเดินกับกลุ่มที่เรียกว่าไปชุมนุมเนี่ยเขาเขามีมาทักบ้างไหมว่า
มีครับมีคนมาขอถ่ายรูปแต่ว่าผมพยายามให้พวกนักศึกษาแพทย์เป็นกรอบกำบังครับคือเดินล้อมๆเอาไว้จะได้ว่าเราเป็นหมอนะอยู่เป็นหมอ
ฮะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคือเอ่อพี่พี่ฉันชายไปร่วมชุมนุมกปปสไปไปเดินกับกปปสใช่ไหม
ของไม่ใช่ของกปสของจุฬา
สมัยก่อนนู้นหนแรก
ของจุฬา
ตอนแรกที่จุฬาเรื่องนี้โทษกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
ใช่ไหมสมัย เออ
เออ
ดูตามคลิปอ่ะเห็นตรงกับเราเราก็ไปเดิน
ครั้งใหญ่นะ
แต่มีคนที่ร่วมชุมนุมมาขอถ่ายรูปเพราะเข้าใจว่าเป็นคุณชัชชาติ
ใช่ครับ ส่วนหนึ่งคิดส่วนหนึ่งเนี่ยคิดว่าเป็นชาติชาติมาขอถ่ายรูปพอรู้ว่าไม่ใช่ก็ยังถ่ายแต่รอบนอกที่ไม่รู้ก็อาจจะถ่ายเพราะว่าคิดว่าเหมือนชาติชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ เออผมว่าผู้ชุมนุมคนนี้ก็เก๋นะเพราะว่ากำลังกำลังชุมนุมต้านรัฐบาล
อ๋อมาเดินเองเลย
แต่แต่ก็ยังขอถ่ายรูปกับ
มันตอนนั้นไม่ใช่ต้านรัฐบาลตอนนั้นต้านเรื่องนิรโทษกรรม
อันนี้จะ
นิรโทษกรรม
ประเด็นมันคือนิรโทษกรรม
อ่าครับ
เออ
ก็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 ดีครับ
ก็ไปวันนั้นวันหนึ่ง
ก็เป็นสีสัน
ครับ
แต่ก็โดนทักผิดไปช่วงหลังไม่มีไหมที่สวนลุมแถวอะไรเงี้ย
ช่วงหลัง สวนหลังมีฮะมี มีคนพูดว่าเดี๋ยวเอานกหวีดมานกหวีดมาเร็วๆอะไรเงี้ย ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงแว่วๆแต่ว่ายังแต่ว่าไม่มีใครมาเป่านะตอนนี้ยังยังไม่มี
ฮะ จริงเหรอ อ้าว
เออ
ใครพูดถึงในแง่ที่ไม่ดีอะไรเงี้ยนะก็ก็โอเคผมก็รู้สึกภูมิใจครับ
ครับ ไม่เคยโดนเป่านกหวีดใช่ไหมที่เขาแซวๆกัน
ยังไม่เคยครับ
ฮะแต่ไม่ต้องนะครับ
ยังไม่เคย ไม่ต้องซ้อมไม่ต้องซ้อม
<laughs> ไม่เคยก็ไม่เคยก็ไม่ต้องตลอดไปฮะเดี๋ยว
ครับ
ก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันฮะคือบางทีกลัวคนเข้าใจผิดเหมือนกันก็
ฮะ
เราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ต้องคอยเตือนเขาเหมือนกันนะ
ไม่มีอะไรครับผมว่าก็โอเคไม่หรอก
ครับ
อืมครับผม
ผมก็เดินแถวเอ่อแม้แต่ว่าถ้าใครไปเดินในในที่ชุมนุมเยอะๆเองเราก็รู้สึกว่าก็ก็คงไม่อยากให้เป็นประเด็นนะครับ
ครับครับเออ เป็นแฝดแล้วก็ปรึกษาพูดคุยกันตลอดพอถึงวันหนึ่งในที่คุณชัชชาติเป็นรัฐมนตรีเนี่ยตอนนั้นให้คำปรึกษาหรือว่าบอกเขายังไงบ้างไหมครับตอนนั้น
ครับ คือไม่ต้องบอกครับผมมั่นใจว่าชัชชาติก็มีหลักการที่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะพ่อสอนตลอดว่าก็ต้องทำสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดทำหน้าที่ให้ดีที่สุดผมก็มั่นใจว่าเท่าที่ผ่านมาเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดนะครับ
ครับ
คงไม่ต้องพูดเรื่องนั้นนะเขาไม่เคย question นั้นอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับ
เคยมีความเป็นห่วงตรงไหนบ้างไหมครับในใจลึกๆนะครับ
ห่วงก็ห่วงนะครับส่วนมากก็ก็กังวลนะคือกังวลเรื่องคนรอบตัวก็ต้องระวังนั่นเองผมว่า
ฮะ
ก็แต่เขาคงทราบครับก็คงไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
อืม
แต่ก็ครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญนะที่เราคิดถึงพี่คิดถึงพ่อแม่
ครับ
คิดถึงลูกมันมันเป็นตัวเครื่องเตือนใจตลอดนะว่าเราต้องตั้งสติทำให้ดี
ฮะ อืม
เพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นวงตระกูลเป็นอะไรของเราด้วย แล้วก็เป็นทุกอย่างฮะบางทีแล้วก็พี่ก็เป็นตัวเตือนใจเราเหมือนกันว่ามันมีผลกระทบทั้งหมดถ้าเราทำอะไรไม่ดีไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คุณแม่เป็นห่วงเยอะ เพราะแต่ชาติก็โอเคแต่ว่าตอนแรกที่เขาไปบอกว่าเขาจะไปทำรับตำแหน่งคุณแม่ก็เป็นห่วง
ดีขึ้นแล้วมั้งตอนเนี้ย ดีขึ้นไหม ร้องไห้ตอนนั้น
ห่วงมาก
ที่บอกคุณเด่นไป
อืม
ครับครับ
ร้องไห้เลยครับตอนนั้น
ร้องไห้
ตอนนั้นพี่ทัวร์ต้องไปช่วยพูดไหมครับหรือว่ายังไงฮะ
ก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรหรอกก็เราคิดว่าคงทำได้ดีอยู่แล้ว
แต่ผมไม่เคยถามเขาเลยนะเพราะผมเชื่อว่าเขา เคารพการตัดสินใจของผมและพร้อมที่จะสนับสนุนผม
อืม
ก็ถามแต่แม่คนเดียวว่าจริงๆแล้วก็ไปจริงแล้วไปไปบอกแม่มากกว่า
ครับ
จริงแล้วตัดสินใจไปแล้วแหละแต่ไป inform ให้ท่านทราบแล้วค่อยๆ แต่ช่วงหลังท่านก็ดีขึ้นนะก็คล้ายว่าคือเราก็ไม่ได้ไม่ได้แย่อะไรมากแล้วก็มันก็มีอาจจะมี feedback ที่ positive บ้างด้านบวกบ้างนะ
อืม
ท่านก็พอได้แล้วก็คอยเตือนคอยมีอะไรก็โทรมาอะไรเงี้ย
ครับ
ก็พอได้ครับ
พี่ฉันชายเคยมีแบบว่าเหตุการณ์ไหนไหมที่แบบอ่านข่าวหรือว่ามีใครมาเล่าให้ฟังแล้วก็โทรไปแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเกิดคำถาม
มีมีมีเคสหนึ่งไง
เรื่องอะไรนะ
ไอ้ที่ที่เป็นรูปขึ้นมาแล้วก็บอกอะไรนะระบบนี้ไม่มีหรอกอะไร
อ่า
ก็มีอาจจะมีโค้ดคำพูดมา
ครับใช่ใช่
ฮะ
แล้วก็เลยเตือนว่าเฮ้ยคนมันไปเผยแพร่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
อื
ครับครับใช่ใช่เอาเรื่อง
ม
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ตอนนั้นผมจำผมไปขึ้นเวทีตอนนั้นช่วงเลือกตั้งหรือไง
ครับ
ผลแรกๆแล้วขึ้นเวทีไปแล้วเพื่อนเขาเอาโค้ดคำพูดมา ซึ่งถ้าคนดูเฉพาะ context ตรงนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันถ้าไม่ดูทั้งหมดนะเขาก็เลยตกใจ
ครับ
แต่พอเขาเตือนเนี่ยเรารู้แล้วเฮ้ยมันแสดงว่ามันก็อันตรายก็ชี้แจงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมคือแม้กระทั่ง
ครับก็ดีก็มีคนชอบมีเบรกคอยเตือนอยู่
เออก็ยัง
ดีเหมือนกัน
ยังคอยเตือนกันอยู่นะครับเออครับผม
ครับ ก็ดีเพราะรู้ว่าเขาหวังดีกับเราจริงๆไง
ฮะ
ฉะนั้นก็ฟังเขาอยู่แล้วไม่มีปัญหา
เออครับ
อุ้ยจะมีคนฝากมาเตือนเยอะบางอย่างผมก็ไม่เตือนเขาครับ
เอ้าอ่าก็เตือนดีไม่เป็นไรเตือนได้สบายอยู่แล้ว ครับ
เออครับผมตอนเด็กๆชอบทำกิจกรรมอะไรด้วยกัน
เล่นกีฬา
เล่นกีฬาก็เพราะว่าเตะบอลเงี้ยก็ต้องสองฝั่งอะอะไรเงี้ยไอ้ออกกำลัง
เล่นกีฬา ฮะ
ครับตีเทนนิส
กายขี่จักรยานตีนิด ส่วนใหญ่ก็เป็นนี่มากเพราะเราก็คงเน้นออกกำลังกายนะตอนเด็กเพราะตอนเด็กอ้วนมากไง
ฮะ
ก็พยายามแบบรีดน้ำหนักอืม
พูดถึงเรื่อง
พยายามมานานแล้ว
พูดถึงเรื่องกีฬาคือคือพี่ฉันชายทราบใช่ไหมครับว่าคุณชัชชาติมีฉายา
ครับ
นี่แข็งแกร่งกว่าอีก
เออผมก็เลยจะถาม
อันนี้ก็วิ่งมาราธอนเลยผมยังไม่เคยวิ่ง
ไม่วิ่งด้วยกันครับ
เออ
มาราธอนเลย
ขนาดคุณชัชชาติที่เป็นรัฐมนตรีนะ
ครับ
แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีพี่ฉันชายเป็นหมอโอ้โหงี้
<laughs> ไม่ไม่ค่อยแข็งมากครับก็
แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีชุบแป้งทอดอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่มี เอ่อนี่แพทย์เขาก็เรียกผมนะว่าเป็นหมอที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีมี
ครับ ฮะ
อ๋อ
ฉายาแต่ว่าก็ไม่นะครับออกกำลังกายตามปกติก็วิ่งอะไรเงี้ยก็ก็พยายามพยายามไม่
เออ
แต่ใส่ชุดคล้ายกันเหมือนกันนะใช่ไหมมันก็ใส่แขนสั้นใช่ไหมอ้าว
คือตัว เลิกใส่แล้วแต่ก่อน ใส่ชุดเดียวกันครับชุดสีดำแล้วก็แขนกุด
แล้วทำไมเลิกอะครับ
ก็เดี๋ยวคนจะคิดว่าเหมือนรัฐมนตรีว่า <laughs> ผมไปเลคเชอร์ที่การแพทย์นะเลคเชอร์เสร็จปั๊บเด็กเนี่ยนะฮะมาขอถ่ายรูปแล้วบอกให้ผมถือถุง
อ๋อ
ถุงพลาสติกบอกว่า
ฮะ
เอาแต่เขาก็รู้นี่
เขารู้เลยเขาขอขอถ่ายรูปหน่อยแล้วก็
อ๋อทำ prop มี action
ครับ
ใช่ผมยังคิดเลยว่าตอนนั้นผมได้ภาพถ่ายภาพคุณชัชชาติวันเนี้ยผมว่าภาพที่หายากกว่านะคือถ่ายกับคุณฉันชายในชุดนั้นนะ
อ๋อเออนะ
อันนั้นน่าสุดๆเลยหายากมาก
ใช่ก็จะใส่แบบแขนสั้นไปถ่ายรูปเงี้ยใช่ไหม
อ๋อแต่จริงนะชุดนั้นนะผมใส่อย่างนั้นมานานนะ
ใช่เพราะมัน
ฮะ
มีใส่ชุดใช่แขนสั้นแล้วก็แล้วก็ชุดวิ่งเพราะชอบวิ่งเหมือนกันนะครับอันนี้เหมือนกันเลยนะเพราะทุกเช้าก็จะวิ่งเพียงแต่วิ่งคนละที่
ไม่ร้อนไงแขนสั้นมันเออ
แต่ถ้าให้ให้วิ่งให้วัดสมรรถนะจริงๆนี่ใครวิ่งได้เร็วที่เกิดกัน
บอกยากนะไม่ค่อย
แต่นี่เขาเคยวิ่งมาราธอน
ครับ
ผมยังไม่เคยวิ่งนะเคยวิ่งมาราธอนแล้วนี่
ไปหนหนึ่ง
ผมแค่ half
สี่สิบสองกิโลเลยนะฮะ
ครับครับ
ผมได้แค่ยี่สิบเอ็ด
ที่ขอนแก่น
อืมครับเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องก็ต้องรอดูอยู่ที่ช่วงเวลาด้วย
มันขึ้นอยู่กับการเตรียมตัว
ฮะ
ตอนนี้ให้ไปวิ่งก็ไม่ได้ผมต้องผมต้อง train ก่อน
ฮะ
วิ่งมาราธอน
เออครับผมประสบการณ์ตั้งแต่เด็กๆจนโตมานี่มีมีเรื่องไหนที่ถามเหมือนดาราเผากัน ประสบการณ์ไหนที่แบบ กับอีกคนนึงที่แบบ ทำเลยแล้วก็จำได้เลยว่า อายกันมากหรือว่าเขินกันมากหรือประสบการณ์สนุกสนุกตอนเป็นเด็กอะมีบ้างไหมครับ
ก็ถ้ามันถ้าหนุกๆมันต้องเด็กๆเลยนะก็เด็กๆเช่นแบบแต่ก่อนมันต้องมีเอาเสื้อศิลปะไปใช่ไหม ไปโรงเรียนแล้วก็ปรากฏว่าเอาไปคนเอาไปตัวเดียว
ครับ
ก็เลยไม่รู้เป็นของใคร ก็เลยแบบแข่งกันคือต้องมาประมาประลองหมากรุกกันใครชนะก็เสมอ
เออ
แล้วก็ในแง่สุดท้ายต่อยกัน อะไรอย่างเงี้ยก็
แรง
ขำๆดีแย่งของ ว่าเหมือนกับทุกมันต้องเอาศิลปะไปไม่ช่วงศิลปะต้องใส่เสื้อศิลปะเอาไปตัวเดียวอะไรเงี้ย
แต่ว่าวันนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมีตัวเดียว
ไปตัวเดียว <laughs> ก็เลยไม่รู้
เออ
ไม่รู้โทษใครนะ
ของใครเลยเอออะไรเงี้ยก็ขำๆก็เป็นชีวิตที่สนุกดีฮะมันก็เหมือนมีเพื่อนที่สนิท ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ก็มีทะเลาะกันบ้างตามธรรมดา
ฮะ ฮะแล้วคือตอนนั้นคือตกลงด้วยการเล่นหมากรุกอะครับ
ครับ แล้วมันลุกแล้วก็เสมอกันอีก
หมากรุกยังเสมอกันเลยฮะ
มันลุกเสมอลุกไทยเห็นนี่อาจารย์มาเล่าให้ฟังผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วมีเจออาจารย์สมัยแถวที่จุฬาท่านเล่าให้ฟังว่าเนี่ยจำได้ไหมเธอสองคนเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ฮะ เออโห
ครับ
<coughs> ขนาดว่าจะจะดวลกันยังต้องเลือกวิธีการที่แบบ
ก็ ครับ
ใช้หมากรุกนะครับ
แต่โตๆนี่ก็มีหลายอย่างนะอย่างก็อย่างเช่นผมไปซื้อหนังสือมาอ่านเล่มหนึ่ง ใช่ไหมไอ้เรื่อง How to think
นี่สม
ใช่ไหม Clearly ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าซื้อมาอ่านเหมือนกันเลย
ครับ
เวลาใกล้เคียงกันด้วยนะ
ซึ่งมันไม่น่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าผมเห็นว่าเขาแนะนำหนังสือทาง Facebook นะแต่หนังสือที่ผมไปซื้อที่ที่ airport ที่หาดใหญ่
อ๋อ
ซึ่งมันมันก็แปลกว่าเอ๊ะทำไม
ผมซื้อเคนนิคุนาย่า
คิดแล้วก็เอ๊ะมันตรงกัน
แต่ว่าเอออ่านเล่มนี้น่าดีอะไรเงี้ยเออแล้วก็เขาบอกเอ้ยอ่านเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเพราะว่ามันคงอาจจะเพราะว่ามันอยู่ในสิ่งแวดล้อมโตมาด้วยกันมันก็อาจจะคิดคิดอะไรคล้ายๆกันบางอย่างนะ
อืม
บางอย่าง
ฮะก็มีความที่ละม้ายเหมือนกันตรงนั้น
ครับครับ
ครับ
แต่ไม่เคยแบบป่วยเหมือนกันหรือว่ามี sixth sense อะไรนะ
เออผมแพ้กุ้งเขาไม่แพ้กุ้งแปลกเหมือน
มีไหม
ครับอิจฉาไหมครับ
กันผมแพ้กุ้งกับปูไม่ฉาเพราะมันแพงนะดีแล้ว
<laughs> เกือบตายนะเกือบตายสองทีแล้ว
แต่ว่ามันไม่ได้เออ
พี่ชาติเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่า
แพ้หนัก
อ๋อ
ตอนนั้นไปกินแล้วก็มันอยู่ในขนมจีบอะ
อ่า
ผลแรกเนี่ยแพ้ที่บ้านคุณปู่ไปเลี้ยงคุณตาไปเลี้ยงแล้วกินขาปูเยอะมากเลยจนกระทั่งแบบหายใจไม่ออกนะหน้านี่จะแบบเปลี่ยนไปเลยนะครับคือบวม
บวมเลย
ตอนนั้นคือโตแล้วหรือว่า
เป็นแบบ ตอนนี้ยังไม่โตฮะ
ฮะ
ส่วนมากที่แพ้หลังสุดก็หลายหลายสิบปีแล้วผลที่สองก็มาแพ้อีกทีหนึ่งแต่เนี่ยน้าก็พาไปที่โรงพยาบาลจุฬาคุณคุณหมอพินิจเนี่ยเป็นอาจารย์ที่จุฬา
ฉีดยาให้
ต้องไปฉีดยา
แต่เขาไม่แพ้ก็แปลกดีนะนะ
อืม
มันมันมี mutate เลยนะ
อาหารทะเลฮะอาหารทะเล
นี่คือนี่คือข้อพิสูจน์ว่าอาจจะแข็งแกร่งกว่าแข็งแกร่งกว่าจริงๆนิด
ข้อแตกต่างเออแข็งแกร่งกว่าเออไม่แน่
ไม่งั้นก็
นึง
ใช่
งัดข้อโชว์
<laughs>
ปิดท้ายฝากนิดนึงเพราะว่าคือเรื่องเรื่องความคิดเห็นทางด้านบ้านเมืองด้านสังคมเนี่ยอาจจะมีที่ไม่เหมือนกันบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ
ครับ
สำคัญตรงไหนยุคนี้เนี่ยมันแบบความแตกแยกมันสูงมากอย่างคุณชัชชาติคุณฉันชายเนี่ยพูดคุยกันยังไงครับเวลาคุยคุยกันเรื่องบ้านเมืองอะครับ
ผมใจส่วนผมตัวว่ามันต้องเป็นเรื่องเป็น issue base อะคือมันต้องเป็นเรื่องเรื่องไปว่าเรื่องนี้คิดยังไงอะไรถูกอะไรผิด
ครับ
มันไม่ใช่เป็นเป็น based on กลุ่มว่ากลุ่มนี้คิดถูกเสมอกลุ่มนี้คิดผิดเสมอถ้าเกิดเราพูดถึงเป็นแต่ละประเด็นเนี่ยมันสบาย
ครับ
เมื่อคุยกันด้วยเหตุผลเรื่องนี้อะไรถูกอะไรผิดนะผมคิดว่าเราก็คุยกันด้วยเหตุผลก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรคืออย่าเอาอย่าเอาว่าอยู่พวกนี้มันพวกนี้ต้องดีเสมออะไรเงี้ยคงอย่างนี้ไม่ได้แต่เอาเป็นประเด็นดีกว่าว่าประเด็นนี้เออมาคุยกันด้วยเหตุผล
อืม ครับ
แล้วทุกคนก็มีเหตุผลแล้วก็ผมว่าก็คุยกันได้อย่างนั้นไหมหรือไง
อืม
ครับ
หมอว่าไง
ก็โอเคก็ผมคิดว่า ก็ต้องรับฟังกันให้มากขึ้นทั้งสองฝ่ายทั้งใครก็ตามผมเชื่อว่าคนไทยส่วนหนึ่งก็
ครับ
ปากธงอ่ะมันก็มีความรู้สึกว่าใครใครถูกผิดอะไรก็อยากให้ทุกฝ่ายฟังกันให้มากขึ้นแล้วก็เปิดใจรับทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งสองด้านแล้วก็ก็
อืม
บางอย่างเราก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนความคิด บางอย่างก็หวังว่าเขาจะปรับเปลี่ยนความคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ก็แล้วแต่
อืมครับผมแต่ว่าก็มีคุยใช่ไหมครับทุกวันนี้ยังมีกันแบบมีประเด็นนู้นมาคุยกินข้าวกัน
แต่เพราะว่าประเด็นถ้าเราเรารู้ว่าอะไรที่มันจะเป็นคอนฟ lict แน่ๆเชื่อการคุยก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์
อืม
นะครับแต่ว่าก็ผมคิดว่าอย่างที่ชาติพูดก็ถูกคือว่าประเด็นดูเป็นประเด็นประเด็นไปว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นยังไงถ้าเรามีข้อเสนอก็พูดไป
ครับ
แต่ในแง่ของความความเชื่อศรัทธาทางทางแนวคิดเนี่ยบางครั้งผมคิดว่าก็ต้องใช้เวลา
ครับ
มันอาจจะมีสักคนหนึ่งเปลี่ยนในอนาคตไม่รู้นะครับก็
อืมครับผมพอ
แต่ความศรัทธาเนี่ยกับประเด็นต้องเอาแยกจากกันไงคือศรัทธาก็จริงแต่ไม่เอาศรัทธาปุ๊บทางนี้พูดมาต้องถูกหมดอย่างนี้ไม่ใช่
อ่าใช่ ครับ
ต้องต้องคือว่าอาจจะแยกไงว่านี่เป็นปัญหา
เนี่ยมัน
คืออย่างผมไปไหนเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่เขาศรัทธาเราอยู่เนี่ยเราไม่ทันเอ่ยปากพูดเลยเขาก็เชียร์ละ
เออ
แต่ละคนที่ไม่ศรัทธาเราเราพูดเป็น สามสี่ชั่วโมงก็ก็ไม่ไม่มีอะไรดีขึ้นอะไรเงี้ยนี่แล้วก็อาจจะต้องแยกเรื่องศรัทธาออกศรัทธาได้มันคือเรื่องอดีตแต่เรื่อง issue เนี่ยมันต้องเป็นเรื่องปัจจุบันแล้วเอาประเด็นมาดูกันอะไรเงี้ย ก็น่าจะดีขึ้นนะผมว่า
อืม ครับครับ
แต่ก็เห็นด้วยครับเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเปิดใจฮะเปิดรับฟังแล้วก็ คิดด้วยเหตุผล
ครับ
ครับ
ครับครับเอ่ออย่างมีมีตัวอย่างไหมครับอยากให้ยกตัวอย่างว่าที่ที่เคยคุยกันนะที่เป็นเรื่องสังคมบ้านเมืองไงไม่ต้องเรื่องการเมืองแบบเข้มข้นก็ได้เรื่องประเด็นไหนแล้วคุยกันแล้วก็ได้ข้อสรุปยังไง
เราไม่เคยคุยถึงขนาดนั้นนะแต่ก็รับฟังอย่างที่เขาบอกเขาเตือนผมเรื่องพูดเรื่องไอ้ตอนที่อย่างที่บอกมีประเด็นอะพูดเรื่อง
นะก็
อืม
การเมืองเนี่ยเขาทักมาแล้วเออแต่ว่าเขามุมมองเนี่ยคือเราอยู่ใน เราในบริบทนี้เรานึกว่าทุกคนจะเข้าใจเหมือนเราแต่พอตัดนี้ไปแล้วคนอีกอย่างพี่เขามองเนี่ยเขาก็มองอีกมุมหนึ่งเออก็ต้องระวังละ
ครับ ครับ
ว่าเขาหมายถึงคนอีกกลุ่มใหญ่เลยที่อาจจะมองต่างจากเรา
อืม
นั้นมันก็ต้องปรับตัวในการสื่อสารให้ดีขึ้น
ครับ
อะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นดีครับก็เป็นคอมเมนต์ที่กลับมา ก็ต้องฟัง
ครับครับผมมาวันนี้ก็
แต่ก็ไม่เป็นไรครับขนาดฝาแฝดกันยังคิดไม่เหมือนกันเลย นั้นคนไทยอีกหกสิบล้านผมว่าไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันแต่ก็คุยกันได้อยู่กันด้วยเหตุผล
ฮะ อืมครับผมเอาปิดท้ายให้ฝากอะไรถึงกันและกันหน่อยครับวันนี้มีโอกาสได้มาพูดคุยความจริงก็คงจะคุยกันตลอดแล้วแหละแต่ผมว่าอยากจะรู้ว่า สองอาจารย์จะมีอะไรที่แบบส่งกันถึงกันในช่วงวันครอบครัววันนี้ครับ
อ๋อ ก็ดีใจที่ได้เจอกันวันนี้ <laughs> ถ้าไม่งั้นคงไม่ได้เจอสงกรานต์เพราะว่าเขาก็วุ่นมากผมก็วุ่นต้องไปตรวจสถานีอะไรฮะ
ครับ
ก็ดีใจครับที่ได้เป็นฝาแฝดกันนะให้เลือกใหม่ก็คงอยากจะเป็นฝาแฝดอยู่
ฮะโอ้
ครับครับ
ก็เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ดีใจที่เอ่อเกิดมาพร้อมกันนะ ผมว่าชีวิตมันก็ได้
ฮะ
ผมว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตสิ่งหนึ่งที่ได้เป็นฝาแฝดด้วยกันนะครับ มันก็ได้เรียนรู้แล้วก็ผมคิดว่าเป็นด้านบวกมากๆในชีวิต
อืม
ครับ
ครับเป็นคำตอบที่ชัดเจนนะ
ครับผม
ความภาคภูมิใจในกันและกัน
ไปครับดีมาก <laughs>
สัมผัสได้ อ้าวขอบคุณมากๆครับทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเอ็มครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ใหญ่ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม ขอบรั้วและริมทางเดิน ต้นหญ้าอยู่ในสนามบ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอ